มานี่เลย ฟังให้ดีนะ คุณกลับไปได้แล้วผมไม่ขายที่ดินให้กับคุณหรอก
ผมยังไม่ได้บอกเลยนะครับว่าผมจะมาซื้อที่ดินคุณรู้ได้ไงครับ
คือ
หรือว่า คุณรู้จักผม
ไม่ใช่ก็คือคุณจะมาซื้อที่ดินผมไงผมก็ต้องหาข้อมูลพวกคุณไว้ก่อนนะ
งั้นคุณบอกได้ไหมครับว่าทำไมถึงไม่ยอมขายที่ดินให้กับทางเรา คุณลองยื่นข้อเสนอมาก็ได้นะครับผมจะพิจารณาทุกข้อถ้าเป็นเรื่องเงินเนี่ยผม
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินนะคุณ คือ ผมขายที่ดินผืนให้คนอื่นไปแล้ว
ขายให้ใครครับ
ฉันเองค่ะ
พระพลา
ถ้าเราซื้อที่ดินแปลงนั้นที่ระยองได้สำเร็จ ที่ริมทะเลของ PP World ก็จะไม่มีทางเข้าออก แล้วคุณมาร์กก็คงไม่ยอมเซ็นสัญญาร่วมลงทุนด้วยแน่ แล้วที่สำคัญนะครับ ถ้าเซ็นสัญญาสร้างโรงแรมกับคุณมาร์กไม่สำเร็จ ไอพีมก็จะต้องโดนลดตำแหน่งในบริษัทด้วย
คุณช้าไปหน่อยนะคะคุณพีม
กลับไปซะ ผมขายให้วีกรุ๊ปไปแล้ว
พระพลา ผมมีเรื่องต้องคุยกับคุณ
นี่คุณอย่ามาเสียมารยาทกับแขกของผมนะ
ไม่เป็นไรค่ะ อยากคุยก็ตาม
เฮ้ยเดี๋ยว ครับแล้ว คุณแก้วอ่ะ
คุณแก้วกลับบ้านไปแล้วครับนาย
คุณมีอะไรจะพูดคุณก็พูดมา แต่ถ้าคุณจะให้ฉันปล่อยที่ดิ ทีมคุณทำอะไรเนี่ย ปล่อย นี่คุณทีมนี่คุณพีมคุณแต่งงานแล้วนะ
ผมต้องเจ็บอีกแค่ไหน คุณถึงจะพอใจ
ไม่ใช่แค่เจ็บ ฉันจะทำให้คุณพังด้วย ฉันเคยบอกคุณแล้วไง ว่าฉันจะทำทุกอย่างเพื่อทำลายคุณ